คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ กคศ Let's Listen อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะนำเสนอข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆของสำนักงาน กคศ เป็นประจำในทุกๆสัปดาห์ โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ สำนักงาน กคศ กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ดิฉันนางสาววีณาแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ เนื่องจากในขณะนี้ใกล้เข้าสู่ช่วงที่จะเริ่มต้นการประเมินในรูปแบบใหม่อย่างเป็นทางการ โดยระบบการประเมินวิทยาฐานะในรูปแบบดิจิทัล หรือระบบ ดี พี เอ ของสำนักงาน กคศ ได้เตรียมเปิดใช้อย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้โดยที่ผ่านมาสำนักงาน กคศ ได้ดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจและเตรียมความพร้อมให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่วนราชการและหน่วยงานทางการศึกษา สถานศึกษาทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง แต่ยังคงมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในวิธีการดำเนินการรวมถึงเจตนารมณ์ของระบบดังกล่าวเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุประโชค ปิยสันต์ ประธานชมรมครุทายาทแห่งประเทศไทย ได้เผยแพร่จดหมายเปิดผนึก ย้ำความเชื่อมั่นในกลไกและวิธีการประเมินมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์ใหม่หรือ ว พี เอ และเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปกรณ์ ศศิวัฒน์ไพศิษฐ์ ประธานชมรมนักจัดการศึกษาบนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารแห่งประเทศไทย ก็ได้เผยแพร่จดหมายเปิดผนึกเช่นเดียวกัน เพื่อเน้นย้ำถึงเจตนารมณ์ของหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตาม ว พี เอ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพการสอนของครู ลดความเหลื่อมล้ำ และจะสามารถสร้างความก้าวหน้าในวิชาชีพให้กับครูที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่พิเศษได้ สำหรับจดหมายเปิดผนึกทั้งสองฉบับ มีเนื้อหาเพื่อสร้างความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการที่จะเริ่มลดเลิกการประเมินในรูปแบบเก่า ที่เน้นเอกสาร แฟ้มเสนอผลงาน และปรับเปลี่ยนรูปแบบการประเมินมาเน้นผลลัพธ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของชาติผ่านห้องเรียน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของประเทศไทยโดยในช่วงท้ายของจดหมายได้มีการกล่าวขอบคุณนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้มีนโยบายที่ชัดเจนในการลดความเหลื่อมล้ำ และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่ให้ความสำคัญในระดับห้องเรียนและบริบทของแต่ละพื้นที่ ซึ่งเป็นการสร้างปรากฏการณ์ปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยที่ก้าวกระโดด พุ่งเป้าไปที่เครื่องมือที่สำคัญที่สุดคือห้องเรียนและครู อันเป็นองค์ประกอบสำคัญของการปรับเปลี่ยนคุณภาพการศึกษา และเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้กับเยาวชนที่จะเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไปค่ะ เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการ กคศ เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาผู้ทรงคุณวุฒิ การจัดทำร่างกระบวนการรักษาจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะและความคิดเห็นในการจัดทำแนวทางปฏิบัติตนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถ ผู้แทนส่วนราชการ ผู้บริหารสำนักงาน กคศ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ สืบเนื่องจากประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา ยี่สิบ ประกอบข้อ สิบสาม วงเล็บหนึ่ง ของระเบียบคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจัดทำ ประมวลจริยธรรม ข้อกำหนดจริยธรรม และกระบวนการรักษาจริยธรรมของหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้กำหนดให้ กคศ จัดทำแนวทางการประพฤติปฏิบัติตนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำ โดยส่วนราชการต่างๆในกระทรวงศึกษาธิการ สามารถนำแนวทางดังกล่าวไปประกอบการพิจารณาจัดทำข้อกำหนดจริยธรรมที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจและสภาพปัญหาความเสี่ยงทางจริยธรรมของแต่ละส่วนราชการต่อไปค่ะเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงาน กคศ จัดประชุมสัมมนาเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการบริหารงานบุคคลของสำนักงาน กคศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบนโยบายการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ให้บุคลากรสำนักงาน กคศ ได้รับทราบแนวทางการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาการปฏิบัติราชการไปในทิศทางเดียวกัน และบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย สำหรับผู้ร่วมงานประกอบไปด้วยข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้างของสำนักงาน กคศ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการ กคศ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมทั้งบรรยายพิเศษในหัวข้อ การพัฒนาองค์กรเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการบริหารงานบุคคลของสำนักงาน กคศ ค่ะและเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงาน กคศ ได้ออกหนังสือเวียน ว ยี่สิบ เรื่อง ซักซ้อมแนวปฏิบัติในการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน ซึ่งได้จัดส่งหนังสือไปถึงปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการ ศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน กรุงเทพมหานคร และผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดโดยระบุว่าด้วยสำนักงาน กคศ ได้รับทราบข้อมูลว่าขณะนี้มีสถานศึกษา และหน่วยงานการศึกษาหลายแห่ง ยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อ้างถึง วเก้า วสิบ วสิบเอ็ด วสิบสอง โดยให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำหลักฐานหรือแฟ้มเอกสารหลักฐานขึ้นใหม่ เพื่อประกอบการประเมินในแต่ละตัวชี้วัด ซึ่งเป็นการสร้างภาระและทำให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ไม่มีเวลาจัดกิจกรรมการเรียนรู้หรือกิจกรรมสำคัญตามแผนพัฒนาต่างๆได้อย่างเต็มที่ สำนักงานกคศพิจารณาแล้วเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด ตามหนังสือที่อ้างถึง วเก้า วสิบ วสิบเอ็ด วสิบสอง และไม่เป็นไปตามคู่มือการดำเนินการตามที่กคศกำหนด ตามหนังสือที่อ้างถึง วยี่สิบสอง จึงขอซักซ้อมแนวปฏิบัติในการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานว่า ในการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานให้ผู้ประเมินพิจารณาผลการปฏิบัติงาน จากการปฏิบัติงานจริงที่ได้ปฏิบัติตามลักษณะงานที่ปฏิบัติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยคำนึงถึงสภาพการปฏิบัติงานในบริบทของแต่ละสถานศึกษาหรือหน่วยงานการศึกษา และผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนางานตามข้อตกลงเป็นสำคัญ ไม่เน้นการประเมินจากเอกสาร โดยให้ตรวจสอบข้อมูลจากผู้เรียนหรือผู้รับผลจากการปฏิบัติ และพิจารณาจากหลักฐานในห้องเรียนหรือที่ใช้ในการปฏิบัติงานอยู่แล้ว เช่นแผนการจัดการเรียนรู้ หน่วยการจัดการเรียนรู้ หรือชิ้นงาน ผลงานของผู้เรียนที่เกิดจากการเรียนรู้ แผนพัฒนาต่างๆ หรือผลที่เกิดจากการพัฒนาเป็นต้น ทั้งนี้สำนักงานกคศขอย้ำว่า การประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานดังกล่าว ต้องไม่เพิ่มภาระให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอีก ดังนั้นผู้รับการประเมินไม่จำเป็นต้องจัดทำแฟ้มเอกสารขึ้นใหม่เพื่อใช้ในการประเมินค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟัง สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในหนังสือเวียนดังกล่าวได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube สำนักงานกคศ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากสำนักงานกคศนะคะ และในครั้งต่อไปดิฉันจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอคุณผู้ฟังนั้นติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast